เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ถ้าเราเจอคู่แข่งที่ดีกว่านะครับหรือว่าเขามี เรตติ้งที่สูงกว่าเรานะครับวันนี้เจอกับ rank ที่เรียกได้ว่า หนึ่งพัน กว่านะทุกคนเจอกับคู่แข่งที่แข็งมากๆนะครับผมอ่ะมาดูที่ว่าเราจะเอาเขาอยู่ไหมในผมทีมของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะผมทีมเราก็กลางๆนะผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเจอดิวิชั่นที่สูงกว่านะครับเราควรที่จะเล่นยังไงนะครับรัดกุมหรือเปล่าหรือว่าบุกเต็มสูบหรือเปล่ามาเดี๋ยวมาดูกันครับแมตช์นี้ มาครับคู่แข่งได้บอลมาจังหวะนี้ออกมาที่รูทกุนริดครับกันนะครับมาที่จังหวะนี้เคลียร์เคลียร์ยังไม่ออกครับมาตามไปเก็บครับมากันที่บรอยเดบรอยให้มาโรชิกี้ โรชิกี้โมดิตโมดิตให้มาจังหวะนี้โมดิตโมดิตแทงต่อมาที่เมสซี่เมสซี่หมุนเข้าในมาโรชิกี้เห็นเดบรอยแล้วแทงจังหวะนี้อื้อหือนิดเดียวครับยังเก็บได้ไหมมาที่เอโต้ชิงต่อเร็วแล้วเดบรอยอื้อหือไม่หลุดครับจังหวะนี้ มาครับพยายามตามเก็บให้ได้ครับถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยเราจะเสียโอกาสในการแย่งบอลนะครับผมมา มากันที่จังหวะนี้ครับเดบรอย เจอคู่แข่งที่ดีกว่าก็ตามนะทุกคนอย่าใจฝ่อนะผมคือเราต้องเอาเขาให้อยู่นะผมถ้าเอา เอาสกอร์จากเขาให้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะจังหวะนี้เสียบเขาไปครับแล้วโอ้โหเอโต้โดนแดงครับจังหวะนี้ เหลือสิบคนครับตั้งแต่นาทีที่สิบห้าครับเอาเลยครับแมตช์นี้เราจะไหวไหมครับ มาครับ ไหวไม่ไหวเกมรับต้องดีนะทุกคนถ้าเจอคู่แข่งที่แข็งกว่าครับ มาที่จังหวะนี้ครับรุดกุลลิตรุดกุลลิตโอ้โหตัวใหญ่ครับแล้วเลี้ยงบอลโคตรดีครับคนนี้แล้วเสียบเลยครับจังหวะนี้มาเกเลเล่ โดนเหลืองคนที่สองครับฝั่งเราแล้วลูกนี้ยิงมาจังหวะนี้ยังติดครับเทนอาโนเก็บบอลได้ให้มาที่คาเซมิโร่ครับ แล้วซอนฮึมินจะยิงเลยครับจังหวะนี้เก็บมา มาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมา โอ้โหแล้วมาเลือดลอกใหญ่เลยครับมากันเข้าในครับซอนฮึมินก็จะพลิกยิงอย่างเดียวครับแล้วเราก็ใช้มาเกเลเล่ครับไปบีบครับจังหวะนี้ เดบรอยเดบรอยเห็นมาที่โรชิกี้โรชิกี้ดึงจังหวะจะให้เดบรอยโดนเก็บครับแล้วเมสซี่ยังได้อยู่ครับมาที่เดบรอยเมสซี่เมสซี่หมุนออกมาให้โรชิกี้ชิงต่อกันแล้วแทงมาเดบรอยเดบรอยลูกนี้เรียบร้อยครับ สิบคนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทุกคน พยายามหาช่องให้ได้ครับแล้วก็จบให้คมครับถ้าเจอคู่แข่งที่แข็งกว่านะทุกคน คือเราอย่าอาศัยโอกาสจังหวะเปลืองนะแล้วจังหวะนี้โดนตัดมาครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้มาเกเล่เก็บครับ จังหวะที่เขาเข้ามาบุกเราเนี่ยคือเราพยายามดึงตัวนักเตะของเรามากันทุกจังหวะนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โห กันไม่ได้ครับลูกนี้เคลียร์ก่อนครับ เกือบเข้าเหมือนกันครับชนคานครับจังหวะเมื่อสักครู่ของซอนครับ แล้วให้ออกมาที่ซอนฮึมินอีกครั้งหนึ่งเก็บครับบาโตนี่บาโตนี่แทงมายังติดคู่แข่งอยู่ครับ มาใหม่ครับแล้วพยายามเก็บบอลเคลียร์บอล ดึงจังหวะนิดนึงครับ แล้วให้มาที่มาเกเลเล่ออกบอลมาที่ มาที่แบ็คครับบาซิวิวันบิสซาก้าครับเก็บได้เข้ากลางมา แล้วออกมาที่เดวี่ครับเดวี่ของเรา นิดเดียวครับ การที่เราเหลือสิบคนเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งนะเพราะว่าให้มันเป็นกองหน้าตัวเดียวไปเลยครับแบบนี้นะทุกคนอ่าแล้วก็ใส่กลางรับลงมาครับเพื่อที่จะปิดเกมนะครับอ่าปิดเกมตั้งรับให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมในช่วงท้ายนะทุกคนอ่า ต้องมาดูกันว่าจะกันได้หรือเปล่านะผมกันได้ไม่ได้เนี่ยอยู่อีกเรื่องนึงนะทุกคนมา ลดขีดรับลงไปหนึ่งขีดด้วยครับ ถ้าเราเจอคู่แข่งที่แบบ น่ากลัวเนี่ย <laughs> เราต้องรับให้ดีนะทุกคนมาครับ ให้ออกมาโรชิกี้โรชิกี้แทงต่อมาที่เมสซี่เมสซี่กระชากจังหวะนี้ยังไม่ผ่านมาดีนี่ครับ แล้วอาโนมาครับอาโน stunning เปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกไหมเกือบไป แล้วพยายามเคลียร์ครับโรนัลดินโญ่ลูกนี้ได้ยิงอื้อหือไม่รอดครับ หนึ่งหนึ่งจนได้ครับแล้วทุกคนแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของซอนฮึมินลงมาครับ ถอดกลางรุกออกไปเลยครับแมตช์นี้ อยากได้สกอร์คืนเหมือนกันครับ ถ้าชนะ ดี หนึ่ง ได้เนี่ยแต้มเราจะสูงขึ้นมากแบบ กว่าปกตินะทุกคนถ้าการไต่แรงนะ มาครับจังหวะนี้คืนมา ออกมาที่วันบิดครับแทงต่อเร็วมาเมสซี่ชิงเร็วมาที่มาเกเลเล่ มาเกเลเล่ใช้วีเอราครับวีเอราหมุนนิดนึงครับแล้วมาที่มาเกเลเล่แทงเร็วมาเมสซี่เก็บ เมสซี่ยังเก็บไม่อยู่ครับจังหวะนี้ แล้วบอลมาใหม่ครับซอนมินนี่ครับกันเนี่ยทุกคนถ้าเรารู้ว่าเขามีตัวไหนที่มันตัดปั่นจากนอกกรอบได้เนี่ยเราต้องกันนะครับผมแล้วก็พยายามดักทางเขานะครับไม่ให้เขาได้มีโอกาสกดปั่นหรือว่ากดยิงนะครับถ้าเขามีโอกาสกดเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่มันจะเสียดเสาหรือว่าเข้าประตูเนี่ยมันก็มีนะทุกคนและจังหวะนี้ได้ยิงครับกันไม่อยู่แล้วนะจังหวะนี้แต่ว่าอลิสันก็ร่างทองครับแมตช์นี้ มาครับรูเมนิเก้รูเมนิเก้หมุนเห็นไหมลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยคือเขาหมุนออกซ้ายออกขวานะทุกคนคนที่มันขึ้นดีหนึ่งได้เนี่ยมันมีเทคนิคมากมายตรงที่มันใช้อยู่นะครับทุกคนเราต้องกันให้ได้นะผมถ้ากันไม่ได้ก็ต้องอาศัยประตูนะครับแต่ว่าบางแมตช์ก็กันไม่ได้จริงๆนะทุกคนอันนี้ก็เอาไปปรับใช้เนี่ยกันนะครับทุกคนเพราะว่า บางแมตช์เนี่ยเราก็กันได้บางแมตช์ก็ชนะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางแมตช์ก็กันไม่ได้ก็มีนะทุกคนอ่า อันนี้ต้อง ขึ้นอยู่กับ รูปเกมในแมตช์นั้นด้วยนะนะครับผมแต่ว่าแมตช์นี้เรายังกันอยู่ครับในณนาทีนี้ครับ มากันที่จังหวะนี้ให้มาเทนาโนเทนาโนเข้ากลางอ่าสังเกตว่าคู่แข่งเก็บบอลได้เยอะกว่าเราอีกเนี่ยเพราะว่า อ่าคนที่เขาขึ้นดีหนึ่งเนี่ยเขาเล่นเป็นเนี่ยผมควบคุมตัวนักเตะไม่ว่าจะเป็นการดักบอลนะครับการเก็บบอลอยู่กับตัวและจังหวะนี้ได้โขกครับแล้วยิงมาจังหวะนี้ยังติดครับวันบิสก้า แล้วโซแคมเบล จังหวะนี้เคลียร์ออกมาครับ ไม่ใช่โซแคมเบลเสียเป็นแคมเบโซครับขอไป มันหัวโล้นๆเหมือนกัน <laughs> มาที่จังหวะนี้ยิงครับ มาวันบิสก้าแทงออกเร็วมาครับแล้วจังหวะนี้เป็นบอลส่วนของเราบ้างครับ วิเอร่ายกให้กับแคมเบโซครับแคมเบโซ ขึ้นมาจังหวะนี้
เสียบอลง่ายไปครับจังหวะนี้ และเป็นบอลสวนของคู่แข่งครับในช่วงนาทีสุดท้ายครับจังหวะนี้คืนให้กับเอโต้อืมเก็บได้ครับมา กันที่จังหวะนี้ครับ เคมเบโซยกให้กับเมสซี่เมสซี่เอาบอลลง ยังไม่ได้ครับ แบบนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะผมเราเล่นถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับทุกคนเกือบชนะได้ด้วยครับต้องโอกาสครั้งเดียวครับแต่ว่าคู่แข่งเนี่ยบุกบุกแหลกบุกระยำเลยครับนี่ครับอันดับแรงค์เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยนะครับผมเขาเคยทำไว้ครับสำหรับคนนี้แต่ว่าเราไม่แพ้นะทุกคนการเล่นเนี่ยพยายามคืนกองหลังตัวเองให้ดีครับแล้วพอมีโอกาสบุกเนี่ยจบให้คมนะครับผมถ้าเจอคู่แข่งแบบนี้นี่ผมพยายามกันให้ได้อันนี้เราเหลือสิบคนด้วยนะนะครับแต่ว่าเรายังเอาอยู่ครับอ่ะไปลองปรับใช้ไปลองใช้เทคนิคเหล่านี้ดูนะครับผมไล่ให้สุดนะครับผมไล่ให้จนนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม